ผลตรวจคัดกรองมะเร็งผิดปกติจำเป็นต้องเป็นมะเร็งจริงไหม การคัดกรองเนี่ยเราเป็นการตรวจโรคในคนกลุ่มใหญ่ที่ยังไม่ได้มีอาการชัดเจนนะคะวิธีการตรวจที่เราใช้เนี่ยเราจำเป็นต้องใช้วิธีที่มีความไวสูงมาก พอความไวสูงเนี่ยเราอาจจะเอาคนปกติที่ไม่ได้เป็นโรคมาด้วยก็ได้ พอเราได้คนกลุ่มหนึ่งที่มีความเสี่ยงแล้ว เราก็จะต้องใช้วิธีการตรวจที่จำเพาะเจาะจงกับโรคนั้นมากขึ้นนะคะ เพื่อการวินิจฉัยนะ เพราะว่าอย่างคนเป็นล้านคนบางทีเราไม่สามารถตรวจได้หมดใช่ไหมคะ เราก็อาจจะคัดกรองมาก่อนว่าอาจจะเหลือสักพันคนที่มีความเสี่ยงในการเป็นโรคมากขึ้น แล้วเอาคนพันคนเนี้ยไปตรวจกับการตรวจที่จำเพาะ อย่างเช่น การที่เราเอาคนเนี่ยเป็นล้านคนมาตรวจอุจจาระเนาะอาจจะผิดปกติจริงๆแค่หมื่นคนก็ได้ แล้วเราเอาคนหมื่นคนเนี่ยมาทำการตรวจด้วยการจำเพาะอย่างเช่นการส่องกล้องดูนะคะ ถ้าผลส่องกล้องแล้วเจอมะเร็งถึงจะวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็ง ดังนั้นถ้าคุณเนี่ยตรวจเจอว่ามีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง ให้คุณไปตรวจเทสที่จำเพาะก่อนนะคะ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด follow ให้หญิงลีด้วยนะคะ